แผนบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ระยะ 3 ปี ปีการศึกษา 2568 ถึง 2570 โรงเรียนวัดจำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 7 บ้านจำรุง ตำบลเนินฆ้อ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 31 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 มีจำนวน 3 คน นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 มีจำนวน 6 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวน 4 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 มีจำนวน 6 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวน 2 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีจำนวน 8 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีจำนวน 1 คน และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวน 1 คนค่ะ มีรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจำรุง 1 คน คือนางสาวปวีณา พุ่มพวง ข้าราชการครูมีจำนวน 4 คน ครูจ้างสอนมีจำนวน 1 คน และมีนักการภารโรงจำนวน 1 คน บริบทของโรงเรียนวัดจำรุง สภาพชุมชนมีลักษณะเป็นชุมชนชนบท มีมหาวิทยาลัยบ้านนอกเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน และคนในชุมชนอาศัยกันอยู่แบบเครือญาติ มีประชากรประมาณ 532 คน อาชีพหลักของคนในชุมชน คือ ทำสวนทุเรียน เงาะ มังคุด ลองกอง และมีการผลิตกะปิน้ำปลาเป็นสินค้าของชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดจำรุง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่ดีในการทำงานและการศึกษาต่อ ครูได้รับการพัฒนาสู่มาตรฐานวิชาชีพ บริหารงานโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นสู่ความพอเพียง วิธีการบริหารจัดการและนวัตกรรมที่นำมาใช้ในโรงเรียน มีการนำ DLTV มาใช้ช่วยในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เนื่องจากมีครูสอนไม่ครบชั้นเรียน โดยทำการสอนตามตารางเรียนของ DLTV ซึ่งตารางสอนของ DLTV จะสอนจบในเวลา 14:30 น. หลังจากนั้นจะมีการทำกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมครูพระสอนธรรม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมลูกเสือสำรอง ชุมนุม และกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดจำรุง จะเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ได้พบปัญหาจริง เพื่อสร้างกระบวนการคิด วิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน เพื่อให้สามารถนำประสบการณ์เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ เช่น การปลูกผักสวนครัว การประกอบอาหาร เข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ อีกทั้งมีการปลูกฝังพฤติกรรมอันดีงามตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่นักเรียนพึงกระทำ ผลจากการนำมาใช้ จากการจัดการเรียนการสอนโดยการนำ DLTV มาช่วยในการสอนนั้น ทำให้ผู้เรียนได้เรียนตามจุดประสงค์ที่กำหนดที่นักเรียนควรได้รับอย่างครบถ้วน มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นจากบทเรียน และจากการอธิบายสรุปผลเพิ่มเติมของครูประจำชั้น ทำให้มีความสุขทั้งผู้เรียนและครูผู้สอน ผลการเรียนของนักเรียนจึงอยู่ในระดับที่ดีเป็นที่น่าพอใจ